สวัสดีครับ จะได้เลย นี่หิง รถหลงทางมาครับ อาหิง นี่รถไถดันตายครับ ดินงี้ <laughs> น่ารถไถ จะปรับไอศกรีมมาดันมันเลย ไอ้ตรงนี้เอา 5 ตรงนั้นเอา 4 มั่ง กรอยตรง เอาเลย มาดันเธอเพลาซะนะ มึงเที่ยวเดียวนี่ก็สองเที่ยวกันเนี่ย คือจะพักบ้านหรือกลอง ทำกิน พักกลองคือบ้านเลย